สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
โชว์ไปกระพบครับ
อ่ะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยโซโซโนนะคุณผู้ชมนะฮะลดหุ่นจนผอมไวต้องโซโซโนเท่านั้นนะฮะร้อยกิโลยังเหลือหกสิบโลได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณต้องมีตัวช่วยนะฮะในการลดน้ำหนักนะฮะน้องต่อกับคุณแม่เขาของเขาเองก็คือพี่ขวัญพี่ลมหลินคิดสูตรนี้ขึ้นมานะคะนั่นก็คือดึงซินไบโอติกในซินไบโอติกมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะทำงานในการเคลือบลำไส้
ครับ อืม
ดึงเฉพาะอาหารที่ใช้งานได้ในแต่ละวันอันไหนที่มันเกินความจำเป็นถูกขับออกไปกรองอีกชั้นหนึ่งด้วยสารสกัดจากกระบองเพชรนะคุณผู้ชมนะฮะแป้งไขมันน้ำตาลอย่าให้ก้ำกายเข้ามาในร่างกายเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะร้อยโลยังเหลือหกสิบโลได้คุณก็ต้องทำได้จัดไปจุกๆกับโปรพิเศษค่ะ
โปรวันนี้เลยนะครับหนึ่งกล่องปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กล่องเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อที่ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยที่โซโซโนไทยแลนด์นั่นเองนะครับ หรือสแกน คิวอาร์
ค่ะ
Code นี่ครับ ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า
ค่ะนะคะ
อ่าคุณผู้ชมครับมาในช่วงแรกนี้คุณผู้ชมไปเปิดนะครับหน้าของคุณพ่อคุณแอนนาเสือกันนิดหนึ่งดีกว่าครับ
ค่ะ
หล่อมากเลยนะฮะเขาบอกว่าได้เจอลูกสาวครั้งแรกก็ดีใจมากที่ลูกสาวประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ครับทีมงานนะฮะสาวไทยของ
ค่ะ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ทั้ง ห้า คนครับพร้อมด้วยทีมของ ที พี เอ็น เองครับเดินทางเข้าพบผู้ว่ากทมครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับเพื่อแลกเปลี่ยนกันในการหลากหลายประเด็นนะคุณแม่เพื่อช่วยในการขับเคลื่อนกทมนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับสาวแอนนาเสือเองครับที่มีประสบการณ์ตรงจากการที่คุณพ่อเป็นพนักงานเก็บขยะของกทม
เออ
ก็อยากจะช่วยครับผลักดันเรื่องการจัดการปัญหาขยะ และก็เขาว่าให้เด็กๆเนี่ยเข้าถึงเรื่องของการศึกษาอย่างเท่าเทียมด้วย
ค่ะ
งานนี้ครับแอนนาเองก็ยังได้เจอกับคุณพ่อสมชายครับที่มารอเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่เช้าเลยทั้งคู่ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยโดยคุณพ่อบอกว่าไม่ได้เจอลูกสาวมาร่วมเดือนเพิ่งเสร็จจากงานช่วงเช้าก็รีบเดินมาหารีบเดินทางมาหาลูกเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะคิดถึงมากๆถือว่าได้มาแสดงความยินดีกับลูกสาวต่อหน้าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
พร้อมเผยว่าภูมิใจกับลูกคนนี้ที่สุดครับเออน้องเป็นคนดีนะตั้งใจเรียนเด็กๆก็พาไปเก็บขยะด้วยหลังจากนั้นเขาก็จะไปอยู่กับทวดนะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมีความสุขมากๆที่ได้เจอลูกสาวขอให้เขาได้โชคดีกับหน้าที่ของเขา
อืม ค่ะ
ด้านของแอนนาก็บอกว่าหลายเดือนแล้วที่ไม่ได้เจอกับคุณพ่อเลยเพราะว่าแอนนาเนี่ยย้ายไปอยู่นะฮะอีกที่หนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้พบกับคุณพ่อแต่ก็มาบ้างประปรายและก็ตั้งแต่เตรียมตัวประกวดก็ไม่ได้เจอกันเลยจนเข้าไปประกวดนั่นแหละจนวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้เจอคุณพ่อหลังจากที่ได้มงกุฎครับแล้ววันนี้ก็ได้เจอท่านผู้ว่าด้วยนะฮะคุณชัชชาติและท่านก็ทำเรื่องของขยงขยะพูดถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็อธิบายแลกเปลี่ยนประเด็นกันนะฮะเมื่อวานนี้ก็ไปเจอกันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ทำงานท่านผู้ว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะไปกับทีมเลยนะฮะ
นะคะ อ่านะฮะ
เจอหน้าคุณพ่อด้วย
เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นค่ะนะคะ
ครับคุณพ่อของยังหล่ออยู่นะแม่
คุณพ่อก็เป็นลูกลูกลูกครึ่งลูกเสี้ยวเยอรมัน
ลูกเซี่ยว เออลูกเซี่ยวเยอรมัน
ลูกเสี้ยวเยอรมันนะคะ
แสดงว่าไม่ใช่ไทยแท้
แอนนาก็เป็นเสี้ยวแล้วมันเสี้ยวเล็กๆแล้ว
มันแต่เป็นเสี้ยวไหม ไม่ได้ครึ่งใช่ไหม
เออคุณพ่อเป็นลูกเสี้ยวเยอรมันแต่น้องก็คงจะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่เยอรมันนะน้องก็ไม่ใช่ครึ่งเยอรมันนะเพราะว่าพ่อเป็นเสี้ยวเยอรมันเฉยๆ
อืม อืม อืม
นะฮะอาจจะใช้คำว่ามีผสมเยอรมันอยู่บ้างประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละเออคือโครงโครงของน้องอาจจะเป็นเยอรมันแต่หน้าเนี่ยก็อาจจะยังเป็นไทยนั่นแหละก็ยังสวยนะคะ
อ๋อเป็นแค่เสี้ยว ครับ เออ เอาง่ายๆไม่ใช่ลูกครึ่งพูดคำว่าลูกครึ่งไม่ได้
ไม่ได้นะคะพ่อก็เป็นลูกเสี้ยวเสี้ยวเยอรมัน
ใช่ บางคนบอกว่า เออเป็น เสี้ยวเนี่ยก็แทบจะไม่มีแล้ว
เออเสี้ยวแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะเออนะคะ
เออ ครับ อ่ะมาต่อกันที่นะครับนี่เลยครับลีน่าจัง
โอ้ยอันนี้ลูกเสี้ยว
อันนี้เสี้ยวไหม
อ่าจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวัน
อันนี้แม่เขาเซี่ยวเหรอเขาลูกครึ่งไม่ใช่เหรอแม่เขาเป็นคนจีนไม่เหรอแม่ลีน่านะ
แม่แม่ก็ลูกครึ่งจีน
อ่าแล้วแม่ลีน่าเป็นเซี่ยวได้ไงมันก็ต้องครึ่ง
เสี้ยวไงเสี้ยวหนึ่งของชีวิต
ไม่ใช่อันนั้นมันครึ่งหนึ่งของชีวิต
<laughs> ทำไมอ่ะ อ๋อเหรออันนี้เสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่เธอทำหายไป
เออ ไม่ ไม่ใช่พี่แอมไม่ได้ร้องแบบนี้นะ
<laughs> ค่ะยังไงคะ
นะฮะลีน่าจังครับฟาดบุ๋มมนัดดาครับและฝากถึงแอนนายังจำอีแก่คนนี้ได้ไหมนะฮะ
อุ้ยแรงคุณแม
ทำไมแรงล่ะ
่
ล่าสุดนะฮะลีน่าจังโพสต์ในเพจข่าวโหดบอกว่านี่เวทีมิสยูนิเวิร์สฉันก็ไปปั่นกระแสให้แม่ปุ้ยจนดังทะลุฟ้าเลย
เออ
ตอนแรกๆก็ไม่มีใครรู้เลยพอถึงตอนไคลแม็กซ์สำคัญเขาก็ให้อ่าให้ใครไปรู้ป่ะทั้งที่คนที่ปั่นกระแสตอนแรกคือฉันกับป้าตือ
อืม อืม อืม
ให้บุ๋มปนัดดาไป
เออ
บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเราเนี่ยเป็นคนปั่นให้เขาดังระเบิดระเบ้อเลยแต่กลายเป็นหมาหัวเน่า
เออ
ยังนั่งน้อยใจนอนน้อยใจว่าแอนนาเสืองามเอี่ยมเนี่ยเธอได้เป็นมิสยูนิเวิร์สเธอจะคิดถึงฉันหรือเปล่า
เออ
ฉันน่ะส่งคำถามให้เธอจนเธอไปสู่จักรวาล
เออ
โอปอ
เออ
เธอนึกถึงฉันไหม
เออ
ฉันส่งคำถามให้เธอจนเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
เออ
อายกัน
เออ
นึกถึงฉันหรือเปล่า
เออ
ฉันส่งคำถามให้เธอเนี่ยบี้เธอจนเธอได้เข้ารอบห้าคนสุดท้าย
เออ
นิโคเลน
เออ
ยังจำอีแก่คนนี้ได้หรือเปล่า ที่พร่ำสอนทุกอย่างทางไลฟ์สด
เออ
พวกเธอ
เออ
ได้ดิบได้ดีกันหมด
ค่ะ
แล้วนึกถึงอีแก่บ้างหรือเปล่าแรงอยู่นะเออน้อยใจเนาะส่งพวกนางไปสุดท้ายอีแก่ก็มานั่งกินก๋วยจั๊บอย่างเดียวได้ส่งพวกนางไปจักรวาลมีชื่อเสียง
เออนะคะ เออ ค่ะ
แต่กูมานั่งแดกคนเดียวตามเคย
เออนะครับคุณแม่
ไม่ได้ง่ายล่ะ
อย่าไม่ต้องไปซีเรียสคุณแม่น้องเขาภารกิจเยอะ
เออ
ตอนนี้ไม่ว่างหรอกค่ะขนาด
น้องๆเขาไม่ลืมหรอก
พ่อเขายังไม่ได้เจอเลยเพิ่งจะได้เจอในงานนี้แหละ
เออ
นะคะคุณแม่ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆร่มๆนะคะเออ
เออ เออ แรงเนอะ
คุณ
น้อยใจ
คุณแม่น้อยใจ
ออกแนวน้อยใจเราไม่ได้โมโหอะไรหรอก
คุณแม่น้อยใจนะคะเออแล้วคือพวกมึงยังไม่เอาของไปให้แม่เนี่ย
เออ
กูว่าเตรียมตัวถูกด่าทั้งห้าคนนะ
แม่จะไม่ด่าก็ต่อเมื่อ
เอาของไปสวัสดีคุณแม่ที่
อ่า
ที่อินทาสแควร์
ครับไปขอบคุณ
ไปขอบคุณคุณแม่ที่อุตส่าห์เคี่ยวเข็น
บีเธอส่งคำถาม
แต่เขาพูดเชียร์ทุกวันนะเขาพูดเชียร์ทุกวันนะคะเออ
ครับ อืม ฉะนั้น ถ้าว่างจากภารกิจก็รีบไปเยี่ยมคุณแม่ซะ
เออนะคะแต่มีคนฝากบอกคุณแม่นะคะบอกให้ด่าเบาๆหน่อย
เออ ใครอ่ะ
พี่ณวัฒน์
ด่าใครอะ
ด่าด่าพี่ณวัฒน์เนี่ยเขาเผาก่อน
<laughs> ทำไมอะ
พี่ณวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะกินอะไรบอกเดี๋ยวจะส่งไปให้
บอกว่า อ๋อ
ยังรักแกคิดถึงคุณแม่ตลอด
อือหือ
เออเขาฝากบอกมา
อ่า
บอกยังรักและคิดถึงคุณแม่ตลอดคุณแม่คุณแม่อย่าด่าผมแรง
แต่ขออย่างเดียว <laughs>
ด่าได้แต่อย่าแรงเออแล้วก็ยังรักและคิดถึงแม่ตลอดแม่จะกินอะไรให้บอกมาบอกผ่านเต๋ามาก็ได้เออเดี๋ยวเต๋าจะไปบอกพี่วัดเดี๋ยวพี่วัดก็จะให้เด็กไปส่งของไปให้ยังรักคุณแม่เหมือนเดิมตลอด
เออ อืม ส่งไป อืม
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยลืมคุณแม่
ครับ
นะคะเพราะว่าเรื่องที่ตกน้ำนะพี่วัดเป็นคนคิดให้
<laughs> คลองอะไรนะ
แสนแสบ
แสนแสบเนาะ
แสนแสบช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> เออ
เป็นไวรัลที่คนเข้าไปด่าเยอะมาก
เออ <laughs>
แม่ดังเลยอ่ะ
เออ
แม่ดังเลยแกมาบ่นไงว่า
อืม
แกสมัครผู้ว่าแล้วแกบอกว่าแกคุณคุณชูวิทย์อ่ะเวลาคุณชูวิทย์ไปมีแต่สื่อไปคนนั้นไปมีแต่สื่อไปของแกไม่มีสื่อคนไหนมาเลย
อืม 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 อืม
แต่โทรหาพี่วัดไงพี่วัดก็บอกต้องสร้างกระแส
อืม ต้องสร้างกันหน่อย
ก็ไปคลองแสนแสบแล้วให้ใส่ส้นสูงแบบส้นสูงประตูน้ำอ่ะส้นตึกยุคนั้นนะส้นตึกแบบตู้ปลา
เออ เออสูงสูงเออ เออ
แล้วก็ให้เดินแล้วก้าวลงเรือแล้วก็ให้พลาดแล้วค่อยหล่นลงไปในในในคลองแสนแสบ
อืม ในคลองเออ
เออ
แล้วก็ร้อง
ให้เราไงหน้าหนึ่งทุกเล่มเลยวันนั้นน่ะ
เออ
ข่าวจริงๆเอ
<laughs> อืม ของจริง
อเห็นไหมต้องพี่ณวัฒน์เห็นไหมเออ
เห็นไหมล่ะ เป็นการสร้างไวรัลเลยอ่ะ
ไวรัลเลยนะคะ
จนถึงปัจจุบันคนก็ยังพูดถึงนะ
พูดถึงหรือด่า
พูดเถอะ พูดถึงเหอะแหมจะให้เขาด่ากันทำไมล่ะมันผ่านไปแล้ว
เออนะคะเอ้าอย่าทะเลาะกันค่ะใจเย็นๆร่มๆนะคะอ่ะฝากด้วยกับโซโซโน่นะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาคิดสูตรกันมานะคุณผู้ชมเขาเปลี่ยนมาหลายเวอร์ชันแล้วนะคะแต่เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชันที่เสถียรที่สุดนะแล้วก็ลดไวที่สุดนะฮะ
จ้ะ ครับ ครับ
หนึ่งเดือนน้องต่อบอกว่าโอ้โหกินแล้วกินดีแล้วก็ที่สำคัญอาหารที่กินออกไปเนี่ยมันขับถ่ายออกมาหมดเลยเหลือเฉพาะที่จำเป็นต่อร่างกายเท่านั้น
อืม อืม
เขาลดไปจากร้อยโลร้อยกว่าโลเหลือหกสิบโลเนี่ยเขาเก่งมากนะครับคุณผู้ชมเพราะเขาคิดกันสองคนแม่ลูกสูตรนี้นะคะทำกินกันสองคนเลยนะคะวันนี้จัดโปรแบบไม่แพงแบบจับต้องได้ให้คุณผู้ชมแล้วค่ะ
อืม อืม ใช่ ครับหนึ่งกล่องในปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่หนึ่งกล่อง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้ที่ไลน์แอดด้านล่างเลยโซโซโนไทยแลนด์หรือสแกน
น่ะ
คิว อาร์ Code ได้เลย by ขวัญพิลมหลินนะคร
พักัสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
บ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ